พี่น้องที่รักครับพี่น้องรู้สึกยังไง เมื่อคุณไม่สามารถที่จะรักษาสัญญากับคนที่คุณรักได้
CGN Thai.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมสดุดีบทที่ 72 ข้อ 12 ถึงข้อ 20
สดุดีบทที่ 72 ข้อ 12 ถึง 20
เพราะท่านจะช่วยกู้คนขัดสนผู้ทูลขอความช่วยเหลือ ช่วยกู้คนยากจน และคนที่ไร้ผู้อุปถัมภ์ ท่านจะสงสารคนอ่อนแอและคนขัดสน และจะช่วยคนขัดสนให้รอด ท่านจะไถ่ชีวิตของพวกเขาจากการบีบบังคับและความทารุณ และโลหิตของพวกเขาก็ประเสริฐในสายตาของท่าน ขอให้ท่านมีชีวิตยืนยาว และได้ทองคำแห่งเชบา ขอให้มีผู้อธิษฐานเผื่อท่านเสมอ และให้มีผู้อวยพรท่านวันยังค่ำ ขอให้มีข้าวอุดมในแผ่นดิน ให้มันพริ้วไหวบนยอดเขาทั้งหลาย ขอให้ผลของแผ่นดินเหมือนเลบานอน และให้นครนั้นมีคนสะพรั่ง เหมือนหญ้าในทุ่งนา ขอให้นามของท่านดำรงอยู่เป็นนิจ ให้ชื่อเสียงของท่านยั่งยืนอย่างดวงอาทิตย์ ให้คนอวยพรกันเองโดยใช้นามท่าน ให้ประชาชาติทั้งปวงเรียกท่านว่าผู้ได้รับพระพร สาธุการแด่พระยาเวห์ พระเจ้าของอิสราเอล ผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ต่างๆแต่พระองค์เดียว สาธุการแด่พระนามรุ่งโรจน์ของพระองค์เป็นนิจ ขอให้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระองค์ อาเมนและอาเมน คำอธิษฐานของดาวิดบุตรชายของเจสซีจบเท่านี้
พี่น้องครับงานศพเนี่ย เป็นที่เราระลึกถึงคุณงามความดีของคนที่เรารักใช่ไหมครับที่ต้องจากไปบ่อยครั้งในงานศพเนี่ยจะมีคนพูดถึงคนที่จากไปเนี่ยด้วยความชื่นชอบมากมายเลยใช่ไหมครับ จนบางทีนะเราอาจจะรู้สึก ว่าคนที่จากไปเนี่ย perfect สมบูรณ์ มีแบบนี้ด้วยเหรอ พี่น้องครับ เราอาจจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันเมื่อเราอ่านสดุดีบทนี้นะครับ กษัตริย์ที่ให้คำสัญญาแบบนี้กับพระเจ้าได้เนี่ย จะทำสิ่งที่เขาสัญญาได้จริงๆหรือ สดุดีบทที่ 72 เป็นคำอธิษฐานครับ ขอให้พระเจ้าสนับสนุนกษัตริย์พระองค์นี้ซึ่งน่าจะเป็นกษัตริย์โซโลมอน เมื่อวานนี้มีการศึกษาไปแล้วนะครับเมื่อวานเป็นคำขอนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยคำสัญญาครับ ว่ากษัตริย์พระองค์นี้เนี่ยข้อ 12 บอกว่าจะช่วยกู้คนขัดสน ผู้ทูลขอความช่วยเหลือ คนยากจนและคนไร้ผู้อุปถัมภ์ กษัตริย์พระองค์นี้สัญญาต่อนะครับในข้อ 13กับข้อ 14 ว่าจะสงสารคนอ่อนแอ และคนขัดสน เขาสัญญาว่าเขาจะช่วยคนขัดสนให้รอด และสัญญาว่าจะไถ่ชีวิตผู้ที่ถูกบีบบังคับ และผู้ที่ถูกทารุณ ข้อ 15 กลับมาขอให้กษัตริย์พระองค์นี้เนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวและมั่นคง ข้อ 16 บอกขอให้กษัตริย์ให้แผ่นดินของกษัตริย์พระองค์นี้เนี่ยปกครองด้วยความอุดมสมบูรณ์ และข้อ 17 ครับ ขอให้พระนามของท่านเนี่ยดำรงอยู่เป็นนิจให้ชื่อเสียงของท่านยืนอยู่อย่างดวงอาทิตย์ ให้ทุกคนเรียกท่านว่าเป็นผู้ที่ได้รับพรจากพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ โซโลมอน มีความตั้งใจที่ดีมากเลยนะครับ และเขาสัญญากับพระเจ้าว่าเขาจะเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุด ที่ดูแลให้แผ่นดินและบ้านเมืองของเขาเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข แต่เราได้เห็นนะครับ จากชีวิตจริงของโซโลมอนเนี่ย ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามความตั้งใจของเขาเลยนะครับ และคำสัญญาของเขาก็ไม่สามารถถูกรักษาโดยเขาได้ ประสบนิกรของเขานะครับได้สรุปการปกครองของโซโลมอนว่า โซโลมอนเนี่ยได้ทำให้แอกของพวกเขาหนัก แต่ไม่เพียงโซโลมอนครับ ที่ทำตามความตั้งใจแบบนี้ไม่ได้ จริงๆแล้ว ก็ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดครับ หรือว่าแม้แต่ผู้นำประเทศคนไหน ที่จะสามารถทำตาม คำสัญญาที่เกินจริงแบบนี้ได้ พี่น้องครับ ใจของคนของพระเจ้าเนี่ย และจริงๆใจของมนุษยชาติทุกคนนะครับ เรียกร้องหากษัตริย์ที่สามารถทำแบบนี้ได้จริงๆสามารถรักษาคำสัญญาที่ดูเหมือนเกินจริงรักษาได้จริงๆพี่น้องครับแต่คริสเตียนเราเชื่อใช่ไหมครับ ว่าเราเนี่ยมีกษัตริย์พระองค์นั้นแล้ว พระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่เป็นกษัตริย์ที่สามารถรักษาสัญญา ที่จะเป็นกษัตริย์แห่งสดุดีบทที่ 72 ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆพระเยซูเท่านั้นครับที่สามารถปกครองด้วยความเป็นธรรมและความยุติธรรมอย่างสมบูรณ์แบบได้ พระเยซูเท่านั้น ที่แผ่นดินของพระองค์เท่านั้นที่จะมีความบริบูรณ์และอยู่เย็นเป็นสุขในทุกด้านตลอดไป ขอบเขตการปกครองของพระเยซูเท่านั้นครับที่จะครอบคลุมไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกได้จริงๆและกษัตริย์ทุกพระองค์ จะน้อมคำนับและทุกประชาชาติจะปฏิบัติพระเยซูเท่านั้นได้จริงๆพระเยซูเท่านั้นครับที่สามารถรักษาสัญญา ที่จะช่วยกู้คนขัดสน และคนยากจน และคนที่ไร้ผู้อุปถัมภ์ได้จริงๆ พี่น้องครับในสังคมปัจจุบัน คนพยายามขายความเป็นผู้นำของเขานะครับ เลือกผมสิ แล้วผมจะสัญญาว่าผมจะดูแลคุณและคนทุกคนที่เลือกผมตลอดไป พี่น้องครับปัจจุบัน สังคมมีแนวโน้มที่จะฝาก ความหวังความรัก ไว้กับผู้นำ มากเกินไปนะครับ มันไม่ผิดครับ ที่เราจะรักจะชอบการปกครองแบบระบอบต่างๆ หรือว่าจะชอบระบบเศรษฐกิจบางระบบ หรือจะชอบพรรคการเมืองบางพรรค หรือผู้นำบางคน หรืออาจารย์บางท่าน ไม่ผิดนะครับ แต่เราต้องเข้าใจครับว่าไม่มีใคร ที่สามารถรักษาคำสัญญาที่เกินจริงได้ ไม่มี ถ้าคำสัญญาของมนุษย์ฟังดูเกินจริงนะครับ มันมักจะเกินจริงครับ มักจะทำไม่ได้ แต่คำสัญญาที่พระเจ้าเท่านั้นให้นะครับที่ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เป็นจริงเสมอ พี่น้องครับ เมื่อเรารักกษัตริย์ของเรา และเราอาจจะเชื่อว่าเขาทำในสิ่งที่เขาให้สัญญาเกินจริงได้ แต่ไม่มีกษัตริย์องค์ไหนครับ หรือผู้นำคนไหนหรือการปกครองแบบไหนหรือว่าเศรษฐกิจระบบไหนหรือว่าการเมืองพรรคไหนหรือว่าผู้นำคนไหน ที่สามารถสร้างอาณาจักร แห่งความจริง ความสงบสุข ความชอบธรรมและความยุติธรรมได้ นอกจาก พระเยซูคริสต์ เท่านั้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับ สาธุการพระเจ้าเราขอบคุณ ที่เรามีองค์จอมกษัตราที่เราสามารถพึ่งได้จริงๆพระเจ้าค่ะ ท่ามกลางโลกนี้ที่มีผู้ที่ต้องการที่จะนำชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยให้ความรักที่เรามีต่อผู้นำเหล่านั้นมีความจำกัดพระเจ้าค่ะและให้เราฝากชีวิตของเราจริงๆ ไว้กับ องค์จอมเจ้านายพระเยซูคริสต์ของเราแต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ CGN ไทยเป็นสื่อที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้ง YouTube Facebook ของ CGN ไทยและสามารถแสดงความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะครับและที่สำคัญครับอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อและถ้าเป็นภาระใจของพี่น้องนะครับถวายทรัพย์เพื่อจะช่วย CGN ไทยให้สามารถที่จะมีสื่อดีๆออกมาเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
คนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ